น้ำหอมนอน ยุปิ นอน นี่แซ่บ แซ่บทากินข้าวคุณ เศร้าไข่แล้วเว้ย เต้นได้ละ เด้อจ้าแฟนคลับกินข้าวแลงนำกัน ทิปเฮาห้องห้องแฟนคลับกินข้าวก็โล มาทางนี้วางน้ำแม่ด้วยกัน คุณ เหมือนกับกับ แซ่บกินไข่ต้มไปละคำหนึ่ง เอามาวางกินไข่ต้มเลย เด้อจ้ากินข้าวนำกัน
อร่อยไหม ไข่ขาวลูก ไม่เค็มค่ะไม่เค็มครับ ตัวไหนนี่บอก ตัวนี้ ตัวไหนข้ามมานั่งเนี่ย โอ้ไข่ตุ๋น
โอ้ไข่ตุ๋น
โอ้เก่งจังเลยนะจิ๊บเก่งจังเลยค่ะ
กินเยอะๆลูก กินกินเสร็จแล้วก็กินยาพูนขวนผม
อืม อืม
น้องน้ำหอมนอนรับ
อ่า หมดแล้วบอกพ่อพ่อป้อนอีก เจียวบุตรระเบิดเจียว
เกี่ยวพูดเร็วโตมาโอ้
เอาพริกปีไปกินเนี่ย
โอ้ย
มามาไม่ได้คนเก่งพ่อ
ไม่กินข้าว
คนเก่งคะ คนเก่งของพ่อ จิ๊บจ๋า
ถึงเราบอกอ้าปาก
อ้าปากเลย
อ้าปากแล้วแม่ลูกก่อนคุณหมอฉีดยาดิ
อืม เดี๋ยวขี้ดื้อ
ถึงแล้ว ดึงสายเสื้อนี่ สายปีนี่ เราจะไปกินข้าว
หอมหอมก็เยอะนะเอ้ย
หอมเฝ้าโอ้ หอมแล้วมันไม่ต้อง อ่าเย็นแล้ว กินยาแล้วจะไม่นอน ตากระบอดนะลูก นี่คือร้องเพลงช้ากันก็เด็กๆคนเลย เดี๋ยว
แกงอ่อมแสบมาเด้อครับแฟนครับ บรรยากาศ เขา ครอบครัวเล็กๆน้อยๆ เนี่ยกินมาหมดครับ
ไม่ไม่นั่นนะ กินกินข้าว
ป้อนไข่ตุ๋นด้วย
หอม กินข้าวเด้อ กิน
ไข่ต้มไข่ต้ม จ๋า
จำเจียว
ว้าวเผ็ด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 ให้พ่อบอกอ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะเช็ดใส่มือเช็ดใส่แขนพ่อก่อน เออ ล้างเน่าเลย
หอมซอส
อืม อืมไข่ยังไม่กิน
ก็ร้อนไปปี
แต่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  อันไหนแซ่บมันต้องจ่ายเลยอันไหนเผ็ด
ยิบอื่นมาแล้ว
ไม่มีมะเขือบ่
นี่
ต้องซื้อมากินไหมเนาะอย่างนี้เนาะ
เนี่ย มันไม่แจกมันมันเผ็ดเนาะ
อืม
ไม่ใช่น้ำมัน
อะไรนะครับ ต้องเอามาไว้ช่องฟิตเยอะ หนึ่งตัว
ฝนตกไหมเนาะ
ไม่ครับไข่เป็ดนายุง
แล้วว่ามันตกแห้งตกแห้งจากตกมันพอสองที
มันก็ตกอีก
มาเอา
อืม ไม่เป็นไรเกิน มันฮ้อนหลายมื้อเลยมันตกหนักแน่นอน ถ้านายุงตกแต่เทิร์นนะมันเหตุลง อาจจะมาเห็บลงสีทายมีปากเด้อแฟนคลับ
ไม่เป็นแปลกนะ
แต่ เห็บลงดู ลงดูแล้ว อืมอืม อืม
เราข้าวอ่ะ
ไม่หมู อันนี้แข็งแรงกว่าสังสีนะ ลงดูจะอยู่เนี่ย ไปยังไม่ทาน
เอาข้าวมาแล้วเขาที่ที่เรากินที่ที่เราป้อนพ่อ
อืม
กินมาพ่อพ่อยังกินลูก
อืมอืมอืม กินก่อนพ่อ
จำเป็ดพ่อยังไข่ตุ๋นพ่อยังไข่ตุ๋น
กินกินแล้ว มันแสบมันแสบมันหนูแสบมือลูกนี่จิ้มนี่จิ้มนี่อืม ปากพ่อพ่อ ขอบคุณค่ะ อืมอร่อยอร่อยขอบคุณค่ะเช็ดแขนพ่ออ่ะเช็ดเช็ดอืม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 ไปเบิ่ง
โอ้ยเงี้ยเงี้ยเฮงเลยลูก
พ่อไข่ตุ๋นลูกนะ ใส่เลย
พี่อ่ะไข่ตุ๋นก่อนลูก นี่สิ อันตอนเรื่องไม่ถือเบิ่งแม่แม่คือคุณหมอเช็ดตัวเขาอีกได้ เพื่อไม่กินข้าวนะ
หมอเช็ดตัวห้องครับโรงพยาบาลนะแฟนคลับเอ้ย
อืม
มีเสียงผู้เดียว
อืมไม่หมอ
อืม บ่อยหมอหยุดบ่
อืม ไม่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  น่ะ
หมอภาษาประเทศเองนะ
อืมเขาหู เอาเข้าพี่ไปกินก่อนลูก กินไข่ต้มอ่ะ มันร้อนแม่เป่าแล้ว น้องยังไม่นอนเลย
อืมมันแสบลูกมันแสบ
นี่พ่อยังไข่ต้ม
อืมพ่อพ่ออยากกินเนี่ย อืม
ก่อนแต่พ่อ
แค่พอแล้วค่ะ
นี่ เอาแบบ
อืมขอบคุณค่ะอ่ะให้แขนพ่อเช็ดแขนพ่อ อืมเช็ดแขนพ่อสองมือเลย อืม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 อ่าไปนั่งไปนั่ง
นี่คุณ ที่กระลองนั่นเลยลูก ร้องนะถ้าร้องให้เป็นอย่างนี้
ที่มาหม่ำมันยังควรพ่อมาหม่ำข้าวแล้ว ช้างตัวโตช้างตัวโตดูดิ ช้างตัวโตลูก
ไม่ใช่หูมันนะ
อืม อืม พาไปล้างจีล้างมือให้เสีย ที่เป็นช้างอยู่ลูก มีช้างน้อยไหมไปดูดิมันมีช้างน้อยไหม หืม
มามาลูก
แม่เป่าฮะ อืม ไปนั่งเล่นพักกินเอาลูกเขาจะครับ นี่ขาขึ้นพ่อพ่อจะไปเนาะ
นี่ไปก่อยน้องบอก
จำจำก่อนครับ เนี่ยจะเจียวเลย มันเผ็ดลูกเผ็ด
อีพ่อเยอะอันนี้บ้าง
อืมพ่ออยู่
ปลาหมึก
พ่ออยากกิน อืมไม่เอาไม่กินนี่
อันนี้ของหวาน
แต่พอแล้วพอแล้วมา เอาจังเลยเช็ดแขนเช็ดแขน อืมเนี่ยแขนพ่อเป็นทิชชู่ทุกอย่าง
ลิงมาแล้ว
เดี๋ยวแฟนครับกินแกงอ่อมหอน อืมใช่อยู่ครับ พี่บ๊ายบายแฟนคลับไปลูกลูกบ๊ายบายแฟนคลับบ๊ายบายกล้องเนาะ ตู้จ้าก่อนแล้วตู้จ้าก่อนคนเก่งจ้า
เบิ่งเด้อ เบิ่งกล้อง น้ำทิพย์เดี๋ยวป้อนยาน้ำทิพย์ก่อนนอน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ